สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมากินข้าวอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมากิน ยำแชลมอนนะจ๊ะน้ำปลาร้า
แม่วันนี้วันหนึ่ง
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะที่เราหยุด ว่าเราก็ทำ วิดีโอแล้วนะคะวันอาทิตย์
ใช่ค่ะอ่ะมากินกันเลยนะคะอันนี้แม่มี
ตัวเรา
แก้วก้อยๆนี่มันจะคว่ำ
มากินอาหารกันเลยค่ะ ตะกีบแม่นะคะ มีตะเกียบแล้วก็ช้อนส้อม
นี่นะคะ วาซาบินะคะแม่ก็ กินกับวาซาบิด้วย วินกินแบบว่าเป็นซาซิมิ
หมายถึงว่าแม่กิน
แล้วนี่
ซาซิมิกับแชลมอน ใช่ป่ะ
แล้วนี่ก็ ของห้องอย่างก็ ซีอิ๊วขาวเนาะเขาเรียก ซอยซอสอะค่ะซอยซอส
ใช่ไม่พูดผิด
มาค่ะ
กินอะไร
กินกันเลยนะจ๊ะ
บางที อาหารอาจ ติดเคี้ยวก็ได้นะคะ แม่มัดผมไม่โนนนะคะวันนี้ ป๊าป๊ามัดผมไม่เป็น
แซลมอน
หนูกิน ซอสขนมปังนะคะ มันได้ยินหมูไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินเราพูดอีกครั้งนะคะ เรากินขนมปังซอสเจสนะคะ
ลองไปทำกินกันดูนะ
นะคะ
แชลมอนกับน้ำปลาร้า อร่อยค่ะ
เรามีแมวนะคะที่บ้านนี้ ตัวแมวดื้อ
โอเค
แมวเราดื้อมาก ดื้อกว่าคนอื่นอีกใช่ไหม เราอยู่ไกลไหมคะ
อันนี้แม่ทำไม่เผ็ดนะคะ
ใช่
ไม่อยากกินเผ็ดมาก
บางทีไม่ทำผิดแต่ว่าบางทีแม่ก็อาจใส่พริกเป็นร้อยอันอะ
อ๋อ
ใช่ไหม แม่คงจำไม่ได้แม่คงจำได้อยู่ ถ้าที่แม่ทำเส้นตำแม่ใส่พริกเยอะมากเกือบร้อยอัน
ที่ดึกดึกนี่ไม่ใช่เลยนะ มันเปรี้ยว
เผ็ด เผ็ดหรือว่าเปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหม เอ้ย
มันส้ม สดน้ำได้เหรอ จัดจ้านในย่านนี้
ไม่จะเปรี้ยวเลยหาไม่เปรี้ยวหรอก
จิ้มก่อน ไปวาซาบิจังหน่อยนะคะ
จะหมดแล้วเนี่ย
โล่งจมูกดีค่ะ
ลุงจะหมดเหรอเผ็ด สีบาสบิหมดละ แม่เนี่ยเป็นคน
แม่
แม่เนี่ยเป็น
ชอบกินขึ้นช่าย มันหวาน
พูด อะไรยัง แม่เนี่ย มันเป็นคนติดความเผ็ดนะคะ
บอกว่าวันนี้มันจะใส่พริกนะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ใส่พริกนะแต่ว่าแม่ก็ติดความเผ็ดอยู่ดีใช่ไหม
วันนี้หญิงแก้วกินอะไรคะลูก วันนี้หญิงแก้วกิน
หนูกิน ซอสเซจขนมปัง
ไส้กรอกนะกับขนมปัง
ใช่ค่ะไส้กรอกขนมปัง ที่หนูกินอยู่ก็ที่หนูกินอยู่เหม็นว่าคือกับ
เปรี้ยว
ที่หนูกินอยู่เหม็นว่าคือกาแฟแต่ว่าคือโค้กนะคะ
สามีอิ่มละ
เออนะคะ แม่บอกว่าเออคงไม่รู้เรื่องก็แม่ต้องพูดว่าเออนะคะ
อีกหน่อย
วาซาบิ
สามีบอกว่าตั้งแต่ทำ YouTube นี่ไม่ค่อยได้นั่งกินข้าวด้วยกันเลย <laughs> กินใครกินมันนะ
พูดเสียงดัง นี่พักยัง
กระลำขาวกินค่ะ
ยายหมายถึงว่านี่
สลาลี
ภาษาอะไร
เม็ดมะนาวใส่มะนาวไป2 ลูก
ถ้าหนูเป็นฝรั่งนะคะหนูก็ จะพูดไทย ไม่ค่อยชัด แต่ว่าหนูก็พูด
รู้ไปเลย
แต่ว่าหนูพูดไทยชัด
รู้เดือนทุกวัน
พูดได้แต่ว่าจะพูดไทยชัดอยู่ไง
มันมีแก้มะผักชีในสวนเนี่ย เอารากมาทำอาหาร ใบมันก็ไว้กิน
ทุกคนเห็นหนูไหมคะ ทุกคนเห็นหนูไหมคะ
ใครไปหันนกแก้ว มากินข้าวดอกเขาหมด
ขึ้นบ่ไหว คนมันผอมมาก ขึ้นมาแล้วนะคะขึ้นได้แล้ว หนูพูดภาษาสาม อันได้
ใส่หอมหัวใหญ่เนาะไม่ได้ใส่หอม ว่า
หัวเล็ก
ไม่ได้ใส่หอมแขก
หนูพูดภาษาได้สามอันหนูพูดภาษาไทยได้สองอันใช่ไหม
เอออูเมียงได้ตัวยอูไทยได้ตัวย
หนูพูด ใช่ ใช่หนูพูดเมียงแล้วก็
อูก่อยๆป้ามันจะด่าหัวละจะไปปากนัก
พูดเมียง
พูดมากไหมครับพูดมากนะคะ
อย่าว่าอย่างนี้ใส่ลูกดิครั้งนี้หนูจะไม่ทำวิดีโอกับแม่เรา
อืม
จะได้ไม่ต้องได้เงิน
ส้ม
ว่าทุกคนก็ต้องเห็นหนูอยู่แล้วแค่นี้นะคะ
ใส่มะนาวเยอะไปหน่อย อืม
อันนี้ยัง
อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะถ้าเราทำงาน ถ้าเราเงินสามีเนี่ยก็คือ
อยากกินอะไรก็ได้นะคะถ้าเราไปทำงาน
อืม
แต่ว่า กินแซลมอนซื้อแซลมอนมานะคะ
อืม
หรือว่าทำเอง
คือเงินสามีเขาก็ให้แต่เขาไม่ได้ให้แบบว่าคือ
เป็นก้อน
บางทีมันช่วยกันทำเนาะมันก็จะได้เยอะกว่า
เขาไม่ได้ให้เป็นก้อนนะคะ ใช่ไหมเขาไม่ได้ให้เป็นก้อน
อืม
มันจะทำให้ตัวหนูเล็กขึ้นนะคะ บุ๊บ
อร่อยครับ
ตัวเล็กมาก มันจะโตแล้วนะคะ ตัวใหญ่แล้ว
กินทั้งหมด
ว้าว
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
ก็กินเยอะๆสิได้จะได้หายเปรี้ยว ไออย่างมันเปรี้ยวอ่ะ
น่ามัน
น้ำไม่เหรอ
อืม
เอาน้ำแซลมอน หมายถึงว่าน้ำต้มตำค่ะ
อืม เริ่มเหนียว
กดเห็นตัวหนูไหมคะ หนูมีตัวนะคะ เราแค่ทำแบบนี้ ทำให้มันมีตัว
มีลูกนะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะมันก็จะมีลูกกวนอยู่อย่างนี้
ก็จะเจ็บ
ไม่ ต้องแปลกใจนะ
ก็จะเจ็บคอนิดหน่อยนะคะทำอย่างนี้แต่ว่าถ้าทำงานแย่แรงก็มันก็จะจิ้มนะ จิ้มคอมันก็ต้องเจ็บ
ลูกติดแม่นะ
มันติดแม่นะ หนูตามแม่ไปทุกทีก็บางทีหนูตามไปไม่ได้ เพราะแม่บอกไม่ให้ไป
ท่านคะ
I'm full, baby. Full as well. Can't eat the spud, can't eat all that celery. I need a wee bit more celery.
ป๊าป๊าหนูนะคะ ตัวเล็กอีกแล้ว ถ้าหนูก็ต้องตัวเล็ก ก็จะปูอย่างนี้
ที่ไปแวร์เฮาส์วันนั้นก็ไปซื้อถ่านนี่แหละค่ะเนี่ย ถ่านมาใส่อาหาร
กลายเป็นเละไปเลย แม่ทำให้น้ำรุนเลย
อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูคือแม่นะคะ สวัสดีค่ะหนูคือแม่นะคะ มันไม่ใช่แม่หรอกคือหนู ใช่ไหม อุ้ยระวัง
บอกให้อย่างดีๆ แซลมอนนี่กินแบบซาซิมิก็อร่อย
กินกับส้มตำก็อร่อย กินกับปลาร้าก็อร่อย จริงเหรอ กินกับผักก็อร่อย กินกับทุกอย่างก็อร่อยนะคะแซลมอนอ่ะ
ค่ำเลยเหรอคะ6 โมงแล้ว
หนูจะปิดผ้าบ้านนะคะ
ไปปิดจ้ะมาแจ้งอยู่
เราบอกคำได้ไหม
ไม่ต้องการแสง
ว้าว ตกนะ ตกเตียง
ค่ำแล้วก็เย็นนะคะ แม่ไม่ค่อยถูกกับอากาศนี่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ก็แม่ชอบเมืองที่ไทยนะ
บ้านเขามันห้อนล่ำมาไว้เมืองไทยก็ร้อน
ใช่ร้อนลำเดี๋ยวก็จะเป็นลมอ่ะ
คงไข่ที่มันแปลกๆเพราะว่าแม่ใส่พริกเผาไปด้วย
ที่ทาง ที่อยู่ดีก็อาจมีนะคะใช่ไหม
พูดไปเลยอู้อย่างนะ แล้วค่ะแม่อิ่มแล้วนะเนี่ย กินไม่หมดค่ะ
หมดแล้ว
อิ่มแล้ว ลูกสาวก็หมดแล้ว แม่ก็ กินไม่หมด
หนูหมดก่อนนะคะ ป๊าป๊ากินได้หมดนะคะ
โคกค่ะ
โคกจะหมดแล้ว ก็ต้อง
คลิปนี้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายหมายถึงว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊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 งแล้วก็อย่าลืมเอ็นดูน้องเกลนะด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกแล้วคือกดกระดิ่งปิ๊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 งข้างล่างเลยค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมซับตะไคร้แม่หน่อยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
รักพี่ๆรักพี่ๆทุกคนนะคะ